การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.เขื่อนสิรินธรจัดกิจกรรมงาน สองพันยี่สิบเอ็ด เที่ยวอำเภอสิรินธรเมืองสองเขื่อนเยือนวิถีไทยลาว ที่บริเวณลานจอดรถหน้าร้านอาหารเรือนดมน้อยเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนายกรสิทธิ์ ภักโชตานนท์อดีตผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน สองพันยี่สิบเอ็ด เที่ยวอำเภอสิรินธรเมืองสองเขื่อนเยือนวิถีไทยลาวและงานครบรอบ สี่สิบเก้า ปีเขื่อนสิรินธรโดยมีนายสนองมาลัยขวัญในอำเภอสิรินธรส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนภาคเอกชนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอาชีพผู้ประกอบการด้านธุรกิจการท่องเที่ยวกลุ่มสตรีอำเภอสิรินธรและประชาชนร่วมกิจกรรมทั้งนี้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของอำเภอให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้เกิดการกระตุ้นภาคเศรษฐกิจในภาพรวมของอำเภอ จากนั้นประธานในพิธีได้ตัดริบบิ้นเปิดงานเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าโอท็อปของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอาชีพกลุ่มเกษตรกรรอบเขื่อนสิรินธรพร้อมเดินชมผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้างานณตลาดโดมน้อยบ้านดินเขื่อนสิรินธร ภายหลังการเปิดและเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าโอท็อปไฮไลท์สำคัญคือการแสดงนาฏศิลป์สร้างเมืองโดยนางรำ สี่ร้อยสี่สิบเก้า คนบนสันเขื่อนสิรินธรพร้อมขบวนเทิดพระเกียรติและขบวนธงอัตลักษณ์จาก เจ็ดสิบหก หมู่บ้านโดยการแสดงฟ้อนรำเพลงออนซอนสิรินธรและร่วมร้องเพลงต้นกล้าของแผ่นดินณบริเวณสันเขื่อนสิรินธรอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับอำเภอสิรินธรเป็นอำเภอที่มีศักยภาพการท่องเที่ยวสูงทั้งการท่องเที่ยวทางธรรมชาติการท่องเที่ยวเชิงประเพณีวัฒนธรรมการท่องเที่ยวโดยชุมชนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรมีเขื่อนสิรินธรและเขื่อนปากมูลสะพานแขวนแก่งตะนะน้ำตกตาดโตนการล่องแพลำดมน้อยและล่องแพเขื่อนสิรินธรและพัทยาน้อยวัดสิรินธรวรารามภูพร้าวหรือวัดเรืองแสงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อำเภอจึงได้กำหนดให้เป็นปีส่งเสริมการท่องเที่ยว สองพันยี่สิบ ที่อำเภอสิรินธรเมืองสองเขื่อนเยือนวิถีไทยลาวโดยบูรณาการจัดการร่วมกับงานครบรอบ สี่สิบแปด ปีเขื่อนสิรินธรเป็นครั้งแรกแต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่งผลให้การท่องเที่ยวหยุดชะงักผู้ประกอบการการท่องเที่ยวร้านค้าร้านอาหารธุรกิจที่พักได้รับผลกระทบและประชาชนว่างงานเพิ่มมากขึ้นภายหลังจากที่มีการควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคได้และมีมาตรการผ่อนปรนในหลายด้านอำเภอสิรินธรจึงได้กำหนดแนวทางฟื้นฟู โดยใช้ศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของอำเภอ ผนึกกำลังจากทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาอำเภอสิรินธรเพื่อให้ประชาชนมีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ชุมชนเข้มแข็ง มุ่งสร้างเมืองแห่งมิตรภาพและความปลอดภัย ใช้ศักยภาพอย่างมีคุ้มค่า ในมิติด้านการเกษตรปลอดภัย ท่องเที่ยวยั่งยืน ผลิตภัณฑ์ชุมชนคุณภาพ และการค้าขายชายแดน การพัฒนาเมืองด้วยแนวคิดศิลป์สร้างเมือง ได้แก่ศิลปะ ศิลปิน นาฏศิลป์และหัตถศิลป์ และยุทธศาสตร์การพัฒนาการท่องเที่ยวอำเภอสิรินธรภายใต้วิสัยทัศน์ เมืองท่าการท่องเที่ยว วิถีเมืองชายแดน